เราจะนั่งเฉยๆกันทำไม
เฮ้ยพีคทุกคน เอามาดู
นี่ ฟังแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันแปลคุณรู้เปล่า Hey
ผีเกาหลีเหรอ
please one story about ghost in Korea เอาแบบ
Korea?
very น่ากลัวพี่อันนี้ของจริงอ่ะอ่ะอ่ะ
Ah, before before กามินกามินกลัว
พี่ขอเสียงเบา
กลัวผีไหม
กลัว what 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 what
กลัว is fear
พี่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 ต้องช่วยแปลด้วย พี่
What story? What story? กา กามินทุกคนทุกคน
Ghost story
now now what about talk?
Hey hey hey
I
อุ้ยระวังระวัง
no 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 smile
อ่า
because about God
Ghost.
Ghost
Ah.
ดู
เอาแบบเอาแบบ number one ghost you meet in Korea
you นะ you you experience นะ
มีบอกมีคนบอกว่าตอนนี้อยู่เกาหลีพอดีตายพอดี
เออ
How can say?
มา
you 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 see ghost
Yes.
you see ghost
Yes.
โอ้ยพี่
Many times.
you
<laughs> James.
เฮ้ยผีเกาหลีเหรอเออเออ
I
เกาหลี ghost
yes in Korea my my then my, in Korea before ten year people maybe maybe before nine
อ่ะประมาณสิบปีที่แล้ว
ten year ten year
อ่ะ
uh, maybe maybe maybe
ประมาณประมาณ
uh my dance hall and when they sleep
ไปนอน
sleep ใน hall dance อ่ะ
yes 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 uh when but uh I want to wake up
อยากตื่น
but but my hand and my body my my foot and my leg don't move
แต่แขน ชาผีอำ เอาแล้วไงมึง อ่าขยับไม่ได้
don't move oh I want to uh, and open eyes ding
เปิดตา
but ghost ding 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 ding
ติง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 
yes ding I see I see ghost yes same um long hair
ผมยาว
yes white dress long dress
แล้ว อัน
long dress white white เหรอ
yes put put don't oh
แล้ว watermelon ไหม
I don't know uh what
แตงโมคืออะไรวะ
<laughs>
ไม่แบบคือผมยาวแล้วก็คือ big ไหม
โอ้โห
แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะต่อก็คือบอกว่าเขาบอกว่าตอนนั้นเขาหลับอยู่ในฮอในฮอการเต้นแล้วพอจะตื่นมาปุ๊บอะมันตื่นไม่ได้
แล้วเหมือนผีอำ
คือมันขยับแขนขยับขาไม่ได้แต่พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บอะ
มึงดูนมผีอีก
เห็นเป็นเป็นผีผู้หญิง
ผมยาวใส่ชุดสีขาว
เกอ ghost เกอ เกอ ghost
Girl, girl, girl.
พุ่งตึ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 งเข้ามาผมยาวสีขาว long hair ผมยาวแต่คือไม่รู้ว่า watermelon ไหมอ่ะต่อต่อ keep going to don't don't not funny เออ
กู ปวดหัว
Yes, okay. <laughs> Not funny watermelon, please don't, don't please, please.
อ่าอ่า
Why you question watermelon?
no no keep going
อ่ะโอเค
Okay.
anyway he asked I want to know big ไม่ big
พี่เจมส์อย่าพูดเรื่องนี้ดิอ่ะต่อต่อต่อ keep going
melon or apple
Uh, may, may,
keep going อ่ะ
some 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 some
yes, yes, maybe, may, maybe, maybe orange.
อ่า some some นิดอ่าประมาณนี้ครับ
Uh,
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย เออ
but half, half face, half face ghost, ting, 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 ting.
พอใจไหม เออ
And there, I, I see. Oh, 잠깐만. 어, can't, how can't, how can't.
โอ้ทำยังไงดี
อ่ะแป๊บ
ไม่รู้จะทำไงดี
คือคือ
I speak not good. Oh.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร I I can predict
And ghost there, 뚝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 .
ตัว
I see the
เออ Step step นั่น มาที่นั่น มาที่หน้าผีเด้งเลยที่หน้า
But uh, my eyes don't close, don't close. I don't know.
แต่ตามันไม่ปิด
Can't.
ไม่ไม่เราอะปิดตาไม่ได้เพราะกลัว มาก
Yes, I want to think, but but don't don't can't can't
คือ อยากหลับตาแต่ หลับไม่ได้
pick can't pick can't
เออแขน
เออแคน
pick pick
ปิด
ปิดตา
and and ten ten second ten second.
สิบวิ
Ah, go outside.
อ๋อพอพอ
สิบวิที่ต้องมีกับผีเนี่ยแล้วก็พอสิบวิปุ๊บสามารถวิ่งได้ แต่ต้องบอกก่อน
เออ
ผมจะได้คุยเข้าเรื่องพี่พีคคือ half อะครึ่งหน้าของเกอเกอเกอ ghost อะ
Yes, yes, I don't know what happened.
แบบ อุบิเหตุเยอะแบบน่ากลัวน่ากลัวเยอะ
Yeah, very กว่า
คือครึ่งหนึ่งเละแปลว่าผีตัวนั้นต้องประสบอุบัติเหตุใช่ไหมพี่
ไม่เจอที่ไหนอ่ะ
นี่
แม่คือเจอที่ Korea ครึ่งแค่ครึ่งหน้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ที่ไหนแบบในบ้าน
ในในฮอในฮอเต้นพี่ คือถ้าครึ่งหน้าเละเนี่ยคือเป็นเจออุบัติเหตุมาใช่ไหม
อ๋อ
อืม
พี่อยู่โรงพยาบาลพี่ต้องรู้
ก็ก็น่าจะใช่ครับ
อ่ะ you
ไม่แต่มันอยู่ในโรงเต้นไงเขาอาจจะเต้นแรงแล้วหน้าแถลกจะไปกับพื้นหายไปข้างหนึ่ง
น่ากลัวอยู่นะพี่แป๊บนึงเอ้ยอ่ะ
เมื่อ
ghost อ่ะอ่ะ ghost half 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 คือแบบ
Ghost half.
not good อ่ะ yeah
Yes, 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 not good.
อ่ะ because you you think because you thinking because before she die because
Maybe I think uh, two, two, two. I think uh, I think one uh fire,
สอง เหตุผล
fire
ไฟเผาหน้า
fire, and I think one uh boyfriend, boyfriend.
ไฟไหม้
Tick, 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 tick.
ออกปวด
ทำร้าย
อ่าโดนทำร้ายตาย
Yes, yes, yes.
จากที่ฟังแล้วไปนอน
Finish
ฟังแล้วไปนอน
Finish
เอาง่ายอย่างนี้เลยเห รอ
Finish Finish
เอ้ยต่อ
โอเค story finish.